สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านหนีร้อนไปนอนแช่น้ำตกคลองจัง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 ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 4 ตำบลนาบอนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นน้ำตกที่มีขนาด7 ชั้นที่สวยงามมากแห่งหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งจะไม่แพ้ที่ที่ใดเลย น้ำตกแห่งนี้ไหลจากเทือกเขาเหมน เป็นยอดเขาที่มีความสูงรองจากเขาหลวงและเขานัน ซึ่งเราเรียกว่าเทือกเขานครศรีธรรมราช บริเวณน้ำตก ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีน้ำไหลตลอดทั้งปี มีลักษณะรูปทรงเป็นทรงพีระมิด มีความลาดชัน มีความสูงอยู่ที่ 1,235 เมตร มีเมฆหมอกให้สัมผัสไอเย็นตลอดทั้งปี ซึ่งมี พันไม้ป่า ที่สวยงามและมากมายกว่า 300 ชนิด น้ำตกแห่งนี้ มีหน้าผากว้าง และเป็นหน้าผาหินปูน พร้อมทั้งโขดหินใหญ่น้อยมากมายแอ่งน้ำจะลึกประมาณ 2 เมตร กว้างประมาณ 10 เมตรหน้าผาสูงอยู่ที่ประมาณ 15 เมตร สภาพทั่วไป เป็นป่าดงดิบชื้น มีต้นยางต้นตะเคียนจำนวนมากมายที่ขึ้นลายล้อมอยู่บริเวณนี้ นอกจากนี้ยังมีป่าไผ่ที่ขึ้นมาทดแทนป่าดิบชื้นซึ่งเกิดจากการทำลาย และมีไม้พื้นล่างเล็กๆขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น สภาพภูมิประเทศประกอบไปด้วยภูเขาสูง สภาพภูมิอากาศ ค่อนข้างหนาวเย็น น้ำตก คลองจัง ห่างจากที่ทำการอุทยานน้ำตกโยงประมาณ 20 กิโลเมตร การเดินทางจากอำเภอทุ่งสงไปตามทางหลวงหมายเลข 41 ระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตรแยกเข้าอำเภอนาบอน ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตรจะถึงบ้านคลองจังจะพบทางแยกซึ่งจะเข้าไปน้ำตก ต้องเดินทางไปอีกประมาณ 5 กิโลเมตร ซึ่งจะมีหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงตั้งบริการนักท่องเที่ยวอยู่ และระยะเวลาที่เหมาะสมแก่การท่องเที่ยวนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมของทุกปีจะมีฤดูฝน ระยะ ระหว่างเดือน พฤษภาคม ถึงธันวาคม ปริมาณน้ำจะมาก จะทำให้น้ำตกแต่ละแห่งมีน้ำมาก พืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์และสวยงามอย่างที่ท่านเห็น เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญมาเที่ยวน้ำตกคลองจัง น้ำตกคลองจัง ไม่แพ้ที่ใด